สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ThePeak รีวิว นะครับ วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับเจ้าตัว Keychron นะครับ K8 นะครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดนะครับที่ผมได้ใช้งานจริงนะครับในปัจจุบันนี้
อ่าอาจจะแบบไม่ได้เป็นรีวิวทางการจ๋าเพราะว่า
ใช่
ส่วนมากสเปคมันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าจะมาพูดถึงความรู้สึกดีกว่า
อ่า ใช่ครับ
อาจจะเปรียบเทียบระหว่าง เค ทู ที่ผมใช้กับ เค แปดที่เฟิร์สเพิ่งซื้อมา
เค แปดใช่ ซึ่งผมขอเล่าสเปคคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับคือเจ้าตัว
อ่าได้
K8 ตัวนี้ผมซื้อเป็น brown switch มา เป็น hot swap
อ่าเป็น hot swap
ก็คือเราสามารถสลับตัว switch ได้
เออใช่ มันจะเปลี่ยนสวิตช์เนี่ยเป็นของยี่ห้อ Keychron เองก็ได้หรือว่าจะเป็นของยี่ห้ออื่นตามท้องตลาดก็ได้
ครับ อ่า
แต่เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูว่ามันใส่กี่ pin ได้บ้างนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกัน
ก็ตัวนี้ที่ผมซื้อก็จะเป็น อ่า เป็น layout ไทยเลยก็เป็นของศูนย์ไทย
อ่า
ครับ ก็ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็กว่าจะหาได้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง
ต้องรอของใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่า Keychron อ่ะส่วนมากเขาจะตอบโจทย์เรื่องคนที่ใช้พวก Mac โอ เอส
ใช่
เฟิร์สก็เลยตัดสินใจง่าย เพราะว่าอย่างอื่นอาจจะยังไม่รองรับตัว Mac สักเท่าไหร่ที่เป็น
ใช่
Mecanical Keyboard
คือ Mecanical Keyboard อะหลักๆก็ที่ผมอยากได้เลยคือ หนึ่งต้องรองรับ Mac
อ่า
สองคือมี layout ภาษาไทย
ใช่
ซึ่งมันมีแค่ Keychron
ที่เป็นแบบว่า
ที่
เออดูดู
ที่รองรับแล้วก็นำเข้าอย่างเป็นทางการ
ยังไม่งั้นก็ต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไร Modition หรือทำเอง
ใช่ หรืออ่ะถ้างบนี้ก็จะมี Logitech
อ่าอะไรพวกนั้นละ
ซึ่งมันก็จะไม่ได้พิมพ์มันเท่า
ก็ใช่ก็แล้วแล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สะดวกสบายง่ายที่สุด
ใช่ใช่
แล้วก็ราคาพอรับได้
ซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบประมาณนี้
สี่พันบวกลบ อ๋อ แน่นอนว่า Keychron เองก็มีประกัน
ใช่
ก็ก็อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบ
มีประกันศูนย์ไทย
แต่ว่าถ้าคุณคุณจะซื้อมาแล้วก็แยกชิ้นส่วนนี้ก็ก็ต้องแล้วแต่คุณละ
เออเนี่ยแล้วแต่ละ มันก็จะมาอยู่ในเขตประกัน
ใช่ ใช่ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องก่อนเลยไหม
ได้ครับ
มานี่ก็คือภายในกล่องของ เค แปด นะครับ คืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเอาอันนี้กัน
สาย
สายเป็นสายสายอืมสายถักด้วย
สายชาร์จ
เสียบตรงแล้วก็ผมมองว่าไม่ได้ยาวนะ ถ้าถามผม
ประมาณเมตรหนึ่ง
อ่า อุ้ย
ซึ่งผมว่ามันก็พอนะต่อการใช้งาน
ใช่ใช่ผมมองว่าก็โอเค
เมตรเมตรครึ่ง
เพราะว่าเต็มที่อ่ะคุณก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ตรงมาได้เลย
ใช่ใช่
หรือถ้าคุณไม่พอใจคุณก็บลูทูธเพราะว่าเจ้าตัว Keychron นี้เป็นบลูทูธอยู่แล้ว
แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัว Keychron อ่ะมันมีแบตเตอรี่ในตัวคือ สี่พัน มิลลิแอมป์
ก็ถือว่าใช้ได้ยาว
ใช้ได้แบบเป็นสิบวันเลยอ่ะ ไม่ต้องชาร์จ
อ่า
เดี๋ยวเรามา
ถ้าถ้าผมแนะนำว่าปิดไฟอ่ะใช้ได้เป็นเดือนเลย
ใช่ เดี๋ยวผมเปิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูไว้
ได้
เอาดูอุปกรณ์ที่เหลือกัน อันนี้ก็เป็นพวก keycap ที่เขาแถมมาให้
ครับ
คุณก็เอาไว้เปลี่ยนเองได้ตามใจชอบ คือถ้ามันจะส่วนมากจะสลับกันก็คือถ้าคุณใช้เป็น Mac อ่ะเขาจะมี keycap สำหรับ Mac มาให้เลย
อ่า
ถ้าเป็น Windows ก็เอา keycap Windows มาใส่ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวดึง keycap กับตัวดึงไอตัว switch ออกมานะครับ
ครับ
ก็แถมมาให้เรียบร้อย ส่วนคีย์บอร์ดอันนี้เฟิร์สแกะมาแล้ว
ใช่
เขาก็มีคู่มือคู่มืออะไรมาให้
นิดหน่อย ไม่ได้แบบเป็นปัจจัยสำคัญ
อ่า อ่า นี่หน้าตา ป๊าบอันเนี้ย เค แปด มันจะมีลักษณะเด่นก็คือมันจะมีช่องว่าง
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ที่แตกต่างจาก เค ทู ของผมเลยก็คือตรงนี้ครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูเลย
ได้เปิดด้านซ้ายมันจะมีสวิตช์ให้ดูสวิตช์ก่อนไหม
อ่า นี่สวิตช์เห็นไหม
สวิตช์ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรบ้างวะ
มันจะมีแบบต่อสายเคเบิลบลูทูธแล้วก็ปิด
เออ
อันนี้ก็สลับเป็น
ใช่ปิดปิดคือตรงกลาง
ใช่ ขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเป็นบลูทูธลงมาข้างล่างเนี่ยจะเป็นเคเบิล
อ่า แล้วก็ตรงกลางคือปิด
แล้ว ใช่ อันนี้ก็คือสลับเป็น Mac หรือจะเป็น Windows อันนี้ก็ต่อสาย
โดแล้วก็ สายชาร์จ Type C ซึ่งเราสามารถใช้สาย Type C อันไหนก็ได้
อ่า
มาใช้งาน
ก็อย่างที่บอกครับ จุดแตกต่างระหว่าง เค ทู กับ เค แปด ที่ผมเคยใช้ก็คือจะมีตรงนี้สัญญาณบ่งบอก ที่ผมเคยบอกว่า เค ทู อ่ะไม่มีสัญญาณบ่งบอกว่า Cap Lock ติดหรือไม่ติดอ่ะ แต่ว่าที่จริงมันมีคีย์ลัดที่ให้กดแล้วมันติด
ให้เช็ค
ใช่ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้เราอาจจะทำคลิปรวมคีย์ลัดสำหรับ Keychron ไว้
ได้
เดี๋ยวเราจะมาแกะสวิตช์ให้ดูกันดูสักปุ่มสองปุ่ม ก็เนี่ยอ่ะผมลองถอดออกมาเนี่ยเป็นไงสวิตช์ที่เขาให้มาแล้วก็ไฟผมมองว่าโอเคเลยนะ นี่แล้วก็เสียบได้เป็นแบบห้า pin ก็ได้สอง pin ก็ได้ไอ้สาม pin ก็ได้ อันนี้เป็นสาม pin ถึงเวลาคุณก็ประกบก็แค่สมมุติว่าเปลี่ยนสวิตช์อ่ะคุณก็เอาสวิตช์อีกอันหนึ่งมาแล้วก็มากดใส่เข้าไป อืมแล้วก็เอา keycap กดใส่เข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อย ใช้ได้เหมือนเดิม คือจะบอกว่า พอมันเป็น brown switch อะความรู้สึกมันอะแตกต่างจาก brown switch ของ เค ทู ผมเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยแหละ เดี๋ยวผมใส่สวิตช์ให้ครบกัน ก็พอเราแกะดูสวิตช์เมื่อกี้
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่า brown switch ของ เค ทู ผมกับ brown switch อันเนี้ย
อ่า
ค่อนข้างต่างกัน เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงดูก่อน คือผมคิดว่าไม่รู้ว่าเขา lube มาจากโรงงานหรือเปล่านะ แต่เสียงมันค่อนข้างที่เหมือนจะ lube
ครับ
เดี๋ยวผมกดให้ฟัง ซึ่งผมมองว่าเขาอาจจะ lube มาก็ได้นะ จาก feeling ที่ผมลองกดดู
อ่า
ก็แต่ส่วนมากเฟิร์สมันจะไม่ค่อยชอบ
ใช่รู้สึกว่ามันมันไม่สะใจอ่ะ
อ่า
มันแรงแบบอยาก
มันมันเอ่อมันมันไม่มีกระเด้งกลับมา
ใช่
ก็สำหรับคนที่ชอบกระเด้งแบบนั้นอาจจะต้องขยับไปดูที่ Blue Switch เลยตั้งแต่แรก
อ่าใช่ครับ
ใช่ ก็หลังจากเฟิร์สใช้งานมารู้สึกไงบ้าง
คืออันเนี้ยส่วนตัวจะใช้กับ Mac ก็คือเครื่องนี้แหละที่บ้านแล้วก็จะต่อจอปิดจอ
อืม
Mac เลยต่อจอแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยวันแรกที่ใช้งานสิ่งที่เจอคือบลูทูธแม่งโคตรแหลกเลย
เหมือนมันต่อบลูทูธแล้วพิมพ์กว่าจะมันจะไปขึ้นเสียเวลานาน
ใช่ ใช่ เหมือนแบบวันแรกมันอาจจะมีการซิงค์อะไรไม่รู้แต่หลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็ใช้เสียบสายตลอดมันก็โอเคจนเมื่อประมาณ
อ่า
สามสี่ วันที่ผ่านมาผมกลับมาใช้เป็นบลูทูธก็ไม่มีปัญหาแหลกอะไรเลย
อือฮึ อ่า อ่า ก็คือดูเป็น real time ปกติเลยใช่ไหม
ใช่แม้ว่าจะใช้งานพิมพ์ต่างๆทำนู่นทำนี่เล่นกงเล่นเกมนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่มีการแหลกอะไรเลยแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนใหญ่ผมใช้คีย์บอร์ดที่เป็น
อืม อ่า
Mac ปรับมาตัวเนี้ยที่มันมีความห่างนิดนึงอ่ะก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย
อืม ไม่ต้องจำเป็นต้องปรับตัวเยอะ
ใช่ ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แบบปรับตัวแล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือมันเป็นคีย์บอร์ดแยกที่เสียงมันมันแม้ว่าจะไม่มันดังดังใจอ่ะ
อ่า
เออก็โอเคแล้วก็มีไฟแสดงสถานะให้เรารู้ว่าเออมันโอเคแล้วก็ที่สำคัญที่ผมชอบตอนนี้คือด้วยความที่ตอนนี้ใช้บลูทูธละ
อ่าอ่า อ่า อืม
ผมไม่ต้องเสียบสายเลยแบตมันอยู่ได้นานมากเป็นแบบสิบวันบวก
คือมา ใช่ ค่อนข้างที่จะคลีน
ใช่ครับ
ข้อดีของ Hot Swap ก็คือเหมือนที่เฟิร์สบอก สมมติตอนนี้เฟิร์สบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยพอใจ
ใช่
ก็แค่ไปซื้อสวิตช์มาเปลี่ยน
อ่าใช่
แล้วก็ไปหาสวิตช์ที่เราถูกใจ สมมติว่าคุณไปเดินฟอร์จูนก็ได้อะ มี มีให้ลอง แล้วคุณก็ไปลองสวิตช์ แล้วอะ ชอบ feeling แบบนี้ก็ซื้อมาแล้วก็มาไล่เปลี่ยนได้เลย
ได้
อันนี้ก็คือแบบโอเคค่อนข้างเป็นข้อดีเลย ส่วนมาตรฐานก็เหมือนเดิมนะครับ คือคุณภาพของ เค ทู ด้วยวัสดุอะไรพวกเนี้ย
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
ใช่ มันก็โอเคอยู่แล้ว
โอเคค่อนข้างโอเคมาก
แต่อาจจะต้องแบบเราคงไม่ได้แกะภายในให้ดูนะว่าเพจเผินที่เขาใช้เป็นยังไงบ้าง
ๆใช่
ก็คือตามฟอร์มๆ อันนี้คือสำหรับคนที่แบบซื้อซื้อมาแล้วใช้ปุ๊บเลยอ่ะ
ใช้แบบใช้แบบใช้เลย
เออ
ใช่ไม่ได้แบบมี custom อะไร
คือไม่ต้องมาโมมาโมอะไร ใช่ เพราะว่า custom ผมมองว่าคุณไปซื้อแต่ละชิ้นมาสำหรับคุณเองดีกว่า
ประกอบ
เพราะว่า เพราะว่าแต่ละ feeling มันก็ไม่เหมือนกัน
ซึ่งผมบอกว่าผมแอบมีแผนว่าจะซื้อ Mecanical เพิ่ม
คืออันนั้นก็ต้องงบสูงพอสมควรนะ ผมว่ามีขั้นต่ำ
เดี๋ยวผมจะ
ขั้นต่ำหมื่นกว่าบาทอะ
อาจจะจริงๆอาจจะส่วนตัวอาจจะดูเป็น low profile มาใช้เพิ่มก็ถ้าได้ซื้อคงได้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง
อ๋ อ ก็อันนี้ผมบอกไว้เลย สมมติ เค ทู ที่ผมใช้กับไอเนี้ย เค แปด ที่เฟิร์มเพิ่งซื้อมา
อ่า
มันจะไม่มี numpad ใช่ไหมแต่ผมมีแผนว่ากำลังจะซื้อ
ใช่
numpad แยก
อ่า
ที่เป็น Mecanical Keyboard เหมือนกัน
อ่า
แต่งได้ แล้วคราวนี้สมมุติว่าคุณอยากจะเริ่ม เริ่มต้นที่จะลองแต่ง Mecanical อะ numpad อะเป็นตัวเลือกที่ดี
ครับ
เพราะว่า
มันมีไม่กี่ปุ่มมันไม่แพงมาก
มันไม่ อ่าจำนวนมันไม่เยอะใช่ แล้วคราวนี้ผมจะลองว่า อ่ะ ปุ่มที่เขาสั่งกันเนี่ย มันจะมีแบบประเภทอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาลองดู
อ่า ได้ ก็เดี๋ยวถ้าเราได้ซื้อมาคงมีโอกาสมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง
อืม ก็สำหรับการใช้งานเป็น ก็โดยรวมก็
ด้วยส่วนตัว happy
แล้วก็สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรทำงานที่บ้านนะครับ คืออันนี้อ่ะเสียงค่อนข้างที่จะเงียบ ถ้าถามผมนะเนี่ย
ใช่เงียบ
สำหรับ Mecanical นะ ผมว่าค่อนข้างเงียบแต่ว่า
ใช่เงียบมากสำหรับผมด้วย
มันยังมีเขาเรียกว่าลูกกระแทกให้ให้รู้สึกอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ ซึ่งมันไม่ได้แบบ linear ไปเลยอ่ะ แต่ผมผมมองว่าอันนี้ผมสำหรับผมนะ ผมชอบค่อนข้างที่จะชอบ แล้วก็พอมันเป็นรุ่นใหม่ๆอะครับผมจะให้ดูว่ามันปรับไอไออันนี้ได้สองระดับ
ครับ ตัวความสูง
ใช่ใช่อันเดี๋ยวผมให้ดูมองด้านข้างดู อันมันจะมีระดับแรกคือ อันเล็กๆเนี่ย เล็กกระจึงหนึ่งเนี่ย นี่
เดี๋ยวให้กล้อง insert insert
อันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นนี่ นี่นี่นี่อันนี้คือระดับแรก มันจะมันจะเป็นแบบสูงสุดแล้วก็จะมีแบบปรับให้ขึ้นนิดนึงอันเล็กเนี่ย แล้วผมก็ปรับอีกอันนึงขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีสองอันซ้อนอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นอันใหญ่ ซึ่งผมมองว่าพอมันปรับได้ละเอียดขึ้นอ่ะ คุณก็จะเลือกตามความใช้งานของคุณได้เหมาะสมมากขึ้นใช่
บางคนชอบสูงสูงแต่บางคนรู้สึกสูงสูงแม่งปวด
ใช่ มันมันมันเหมือนงัดมือมากเกินไปอย่างเงี้ยสำหรับผมอ่ะ
ใช่
เพราะว่ารุ่นรุ่นเก่าของผม เค ทู มันเป็นรุ่นแรก
อ่า
มันจะแบบมันจะมีปัญหาทางด้านการวางตรงนี้หน่อย ที่มันไม่เชิดรับมือ
อ่า
ผมเลยต้องปรับไปตรงนั้นอ่ะ แต่มันปรับได้แค่ระดับเดียวอย่างเงี้ย ผมปรับแค่อันเล็กนิดเดียว ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแต่คนที่พิมพ์สัมผัสอาจจะมีปัญหาหน่อยด้วยที่
ครับ
layer มัน
layer layer
วางค่อนข้างจะจะไม่แปลกๆหน่อย
layer เอ่อ layer มันคือเหมือนเดสก์ท็อปอะ
ใช่ใช่
แต่คือถ้าคนมาจากโน้ตบุ๊กแบบผมอะอาจจะใช้เวลานิดนึงในการ
ใช่ใช่คือพิมพ์สัมผัสอ่ะมันจะถูกวางเพี้ยนเพี้ยนหน่อย สมมุติว่าคุณจะต้องไปกด F อะไรพวกเนี้ย คือคนที่ใช้งานพวก
อ่า
เอฟ สอง กับ เอฟ ห้า มันจะมีพวกที่ใช้งาน เอฟ สอง เอฟ ห้า บ่อยๆ หรือ เอฟ สิบเอ็ด อะไรเงี้ย layer มันจะเพี้ยนไปนิดนึง เพราะว่าผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็คือนี่ผมจะรู้สึกว่าตรงเนี้ย layer ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะห่างไปพอสมควรตรงนี้นี่ มันทำให้แผง F ข้างบนทั้งหมดอ่ะมันขยับมา ซึ่งคนที่พิมพ์สัมผัสอ่ะอาจจะเห็นชัดเจนว่า
ครับ
โอเค มันค่อนข้างเพี้ยนไปหน่อย
พิมพ์ผิดบ่อย
อ่า ก็ประมาณนี้สำหรับเคส
ตัวตัว เค แปด ตัวนี้
โอเค โดยรวมผมว่า โอเคเลย
ผมก็คนซื้อมาผมใช้ผมก็ค่อนข้างจะ
อืม
happy ครับกับเจ้าตัว เค แปด ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ด้านใต้นะครับทั้งศูนย์ไทยทั้งของนอกซึ่งบอกว่าถ้าใครไม่ได้แคร์ตัวแป้นไทยอ่ะ
อ่า
ของนอกถูกค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ เพราะไม่ใช่เป็น keycap ที่เป็นที่มีภาษาไทยนะ
ใช่ก็
ก็ต้องไปอิงว่าคุณคุณอ่าคุณเซียนแล้วพิมพ์แบบเซียนก็แน่นอนภาษาภาษาอังกฤษอย่างเดียวผมมองว่าสวยกว่า
ก็ไปลองดู เออ อาจจะไม่ต้องก็ได้ จริงสวยกว่าเยอะ
ใช่ มันมันดู
ซึ่งตัว
clean ตา
ใช่ครับก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้กับเจ้าตัว Keychron เค แปดตัวนี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด
เค แปด
Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ครับผม First ครับแล้วก็
ปูนครับผม
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ